คุณผู้ชมคะ 8 มีนาคมที่ผ่านไปแล้วก็คือวันสตรีสากลนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ได้รณรงค์กันเพื่อให้เห็นความสำคัญของบทบาทของผู้หญิงในทุกๆวงการค่ะ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะพูดถึงบทบาทของผู้หญิงในการทำงานนะคะ ว่าถ้าจำนวนเพิ่มขึ้นแล้วจะช่วยเพิ่มบทบาทของผู้หญิงให้เป็นที่รับรู้อย่างไรวันนี้ คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะสำคัญอย่างมากเลยใช่ไหมคะที่ต้องมีที่ทางให้ผู้หญิงได้แสดงผลงานมากขึ้นนะคะอาจารย์
การที่ผู้หญิงนะครับมีบทบาทในการสร้างผลงานมากขึ้นนะครับไม่ใช่เป็นประโยชน์กับผู้หญิงเท่านั้นแต่เป็นประโยชน์กับคนทั้งโลกครับเพราะทุกวันนี้หากผู้หญิงนะครับไม่ได้แสดงความคิดสร้างสรรค์งานของโลกนะครับที่ปรากฏออกมาก็จะน้อยไปครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากเพิ่มงานสร้างสรรค์นะครับใหม่ขึ้นอีก2เท่านะครับก็แปลว่าควรต้องเปิดบทบาทของผู้หญิงเพิ่มขึ้นครับ
และการรับรางวัลอันทรงเกียรติในสาขาต่างๆก็ช่วยยกระดับสถานะของผู้หญิงในแต่ละวงการได้ด้วยนะคะ
ปีนี้นะครับเป็นปีที่มีการมอบรางวัลป๋วยอึ้งภากรสำหรับนักเศรษฐศาสตร์รุ่นใหม่ครับซึ่งมอบเป็นปีที่8แล้วนะครับแต่ว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผู้หญิงได้ครับทั้งสองท่านคือดร.สมรัตน์จันทรัตน์จันวิไลศรีจากสถาบันป๋วยอึ้งภากรนะครับและดร.กรรณิกาธรรมพานิชวงศ์จาก TDRI นะครับก็เป็น2นักเศรษฐศาสตร์ชั้นยอดที่แสดงฝีมือให้เห็นว่าผู้หญิงก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่เก่งได้ครับ แต่คำถามนะครับที่อาจจะต้องถามกันก็คือทำไมผู้หญิงเพิ่งมาปรากฏนะครับในการมอบรางวัลครั้งที่8ครับและถ้าไปดูระดับโลกนะครับรางวัลโนเบลนะครับแจกกันมาแล้ว44คนในด้านเศรษฐศาสตร์มีผู้หญิงได้เพียง2คนเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นนี่คือคำถามใหญ่ว่าผู้หญิงมีภาระงานนะครับเลี้ยงดูดูแลครอบครัวนะครับมากกว่าผู้ชายหรือไม่ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์หญิง2ท่านก็เป็นคุณแม่ทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นการได้รางวัลนั้นถือเป็นเรื่องยอดเยี่ยมมากที่ทำงานบ้านก็ไม่ตกหล่นทำงานเพื่อสังคมนะครับงานวิชาการก็แสดงผลงานยอดเยี่ยมออกมาได้ครับ
และผู้หญิงในวงการอื่นๆที่ถูกมองข้ามแล้วคนควรที่จะให้ความสำคัญกันมากขึ้นล่ะคะอาจารย์
ยกตัวอย่างครับเวลาเราพูดถึงการค้นพบสารพันธุกรรมที่เรียกว่า DNA นะครับที่มีโครงสร้างเป็นเกลียวคู่นะครับ Double Helix นั้นเรามักจะคิดถึงนะครับนักวิทยาศาสตร์ชาย2คนคือวัตสันกับคริกนะครับแต่จริงๆแล้วงานของวัตสันกับคริกนั้นนะครับเกิดขึ้นมาได้เพราะว่ามีภาพถ่ายเอ็กซเรย์นะครับของ DNA ที่ถ่ายโดยโรสลินแฟรงคลินนักเคมีชาวอังกฤษครับ แต่ว่าเธอผู้นี้ไม่เคยถูกเสนอชื่อรับรางวัลโนเบลเหมือนนักวิทยาศาสตร์ชาย2ท่านที่กล่าวมาเลยนะครับจึงเป็น สตรีแห่ง DNA ในความมืดครับแล้วจริงๆถ้าไปดูหลายวงการก็จะพบว่ามีผู้หญิงที่มีผลงานดีๆแต่ปรากฏว่าไม่ได้เครดิตเท่าที่ควรครับ
เป็นเรื่องสำคัญอย่างมากนะคะ เพราะว่าเชื่อว่ามีผู้หญิงเก่งๆแฝงตัวในวงการที่มองแล้วยากๆ แล้วมองว่าเป็นสาขาของผู้ชาย อย่างสาขาคณิตศาสตร์ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มีผู้หญิงที่มีความสามารถสูงๆอยู่เยอะเลยนะคะ
จริงๆมีนักคณิตศาสตร์หญิงที่เก่งมากนะครับที่อยากเล่าเป็นตัวอย่างก็คือเดน่าไทมิน่านะครับนักคณิตศาสตร์ชาวแลตเวียนะครับเธอคิดทฤษฎีนะครับทางคณิตศาสตร์ได้อย่างน่าสนใจคือไปศึกษาคณิตศาสตร์ชั้นสูงที่เป็นนามธรรมมากๆนะครับที่เรียกว่าเรื่องของระนาบไฮเปอร์โบลิกพูดแล้วเราคงไม่เข้าใจกันว่ามันคืออะไรแต่ถ้ามาดูการแสดงเป็นรูปธรรมของเธอนะครับที่เธอแสดงออกมาด้วยการถักโครเชต์ก็จะเห็นเป็นรูปคล้ายๆรูปปะการังเนี่ยครับนี่คือรูปถักโครเชต์แล้วพื้นผิวแบบนี้ครับเรียกกันว่าเป็นระนาบไฮเปอร์โบลิกครับเพราะฉะนั้นการที่มีของที่เป็นรูปธรรมนะครับออกมาช่วยทำให้การสอนคณิตศาสตร์ง่ายขึ้นมากและช่วยทำให้ผู้หญิงนะครับสนใจคณิตศาสตร์มากขึ้นด้วยเพราะแปลว่าผู้หญิงก็ทำได้ในโลกคณิตศาสตร์ด้วยครับ
และอย่างการมีรูปผู้หญิงเป็นสัญลักษณ์โดยเฉพาะบนธนบัตรกลายเป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้กันเลยนะคะอาจารย์ในสังคมของประเทศอังกฤษนะคะ
อังกฤษจริงๆมีนักประพันธ์หญิงที่มีฝีมือหลายคนนะครับคนหนึ่งซึ่งส่วนตัวผมก็ชื่นชอบผลงานของท่านนะครับก็คือเจนออสตินนะครับนักประพันธ์อังกฤษนะครับ Sense and Sensibility Pride and Prejudice อะไรต่างๆนะครับผลงานคลาสสิกมากมายแต่ว่าเมื่อมีการจะเสนอให้มีคนธรรมดานะครับมีรูปบนธนบัตรของอังกฤษนะครับก็ปรากฏว่าก็มีความพยายามรณรงค์นะครับให้มีรูปผู้หญิงอยู่บ้างจากที่ผ่านมามีเฉพาะรูปผู้ชายนะครับแต่คนรณรงค์ก็ถูกขู่ทำร้ายเพราะอคติของผู้ชายที่คิดว่าผู้หญิงผู้ชายเสมอกันอยู่แล้วต้องแข่งกันที่ผลงานแต่ก็ปรากฏว่าผู้หญิงที่มีผลงานอย่างเจนออสตินนะครับก็ยังปรากฏว่ากว่าจะได้ขึ้นรูปในธนบัตรก็ใช้เวลานานมากครับนี่ก็คือกำแพงที่ขวางที่ทำให้ผู้หญิงนะครับไม่ได้โชว์ผลงานเต็มที่ครับ
วงการกวีเองก็เช่นเดียวกันนะคะอาจารย์ที่มีอคติลำเอียงเรื่องนี้นะคะ
แม้กระทั่งด้านศิลปะอย่างการประพันธ์เพลงนะครับการที่จะมีคีตกวีขึ้นมาประพันธ์เพลงได้อย่างไพเราะพวกเพลงคลาสสิกต่างๆนะครับก็ไม่ค่อยมีชื่อผู้หญิงเท่าไหร่แต่ถ้าไปศึกษาในประวัติศาสตร์นะครับก็จะพบคีตกวีหญิงนะครับที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งก็คือคาร่าชูมันเราอาจจะรู้จักชื่อของชูมันนะครับจากโรเบิร์ตชูมันซึ่งเป็นสามีของเธอแต่จริงๆคนที่ประพันธ์งานมากกว่าคือตัวภรรยาครับเพราะว่าอายุยืนกว่าแต่งเพลงนะครับประเภทคอนแชร์โตและงานต่างๆถึง66ชิ้นครับแต่ว่าคาร่านะครับเกือบไม่ได้เป็นนักประพันธ์เพลงแล้วทั้งที่มีพรสวรรค์มากเพราะสมัยนั้นคิดกันว่าหน้าที่ผู้หญิงนะครับไม่ใช่การแต่งเพลงเพราะฉะนั้นผู้หญิงอย่าไปคิดริอ่านแต่งเพลงเลยคาร่าเองก็เลยคิดว่าตัวเองคงจะไม่ไปเป็นคนแต่งเพลงนี่ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งครับว่า ค่านิยมในสังคมนะครับอาจจะทำให้ผู้หญิงไม่อยากแสดงออกเท่าที่ควรทั้งที่มีความสามารถไม่แพ้ผู้ชายเลยครับ
แล้วโดยรวมค่ะควรจะส่งเสริมบทบาทของผู้หญิงในด้านต่างๆอย่างไรคะ
ถ้าอยากให้โลกมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้น2เท่านะครับก็ต้องให้บทบาทผู้หญิงอย่างเต็มที่ครับก็ต้องตั้งคำถามนะครับว่าผู้หญิงทำไมไม่มีผลงานมากไปกว่านี้ครับอย่างแรกก็คงเป็นเรื่องโอกาสจำกัดนะครับเช่นนักวิชาชีพหญิงนะครับต้องทำงานบ้านด้วยนะครับงานบ้านรัดตัวดูแลลูกดูแลคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสสร้างผลงานก็อาจจะไม่เท่านะครับก็แปลว่าต้องแบ่งงานบ้านกันนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้หญิงมีผลงานดีๆแล้วแต่ผู้ชายไม่ได้ให้เครดิตนะครับเช่นงานเรื่องของการค้นพบโครงสร้าง DNA เป็นต้นนะครับหรือไปยึดติดกรอบเดิมนะครับว่า ผู้หญิงนะครับไม่สมควรนะครับจะต้องเป็นนักประพันธ์เพลงเป็นต้นนะครับและตัวผู้หญิงเองนะครับด้วยคุณค่าทางสังคมก็อาจจะไปเชื่อแบบผิดๆเช่นเดียวกันว่าผู้หญิงไม่เหมาะสมที่จะเป็นคนสร้างผลงานครับเพราะฉะนั้นครับก็ต้องเปิดบทบาทผู้หญิงเพิ่มขึ้นที่สำคัญที่สุดก็คือขจัดอคติในสังคมครับเพื่อที่จะทำให้ผู้หญิงผู้ชายมีโอกาสในการสร้างผลงานสร้างสรรค์เหมือนกันทั้งคู่ครับ
ศักยภาพของผู้หญิงมีอยู่มากมายนะคะและถ้าได้โอกาสได้แสดงความสามารถก็จะยิ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและทำให้ได้เข้าใจศักยภาพของมนุษย์เพิ่มขึ้นทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ